สวัสดีครับผมพี่เค100 ไมล์นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเสื้อกั๊ก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับผมพี่เค100 ไมล์นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเป้น้ำตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น 5 ลิตร Soft Flask นะครับ ตัวนี้สีดำล้วนนะครับ ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงนะครับ เน้นทำเวลาแล้วก็น้ำหนักเบา มีช่องให้ถึง 12 ช่องนะฮะ ตัวนี้ก็ดุดันนะครับ ผลิตออกมาดีดีดีเกินคาดกว่าที่คิดนะครับผม ราคาเบามากตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่ได้เน้นใส่ถุงน้ำนะครับ จะเน้นใส่ขวดนิ่ม ใส่ขวดนิ่มได้2ขวดพอดีนะครับ แล้วก็มีช่องใส่โทรศัพท์ ข้างหลังก็ใส่เสื้อกันลมได้ ใส่ขนมใส่เจล ราคาถูกมาก ตัวนี้น้องๆม่อนเลยนะครับ ม่อนสกิน 5 เซต ตัวนี้จะมาคู่กับตัวใส่ไม้โพของ EVADICT นะครับ ตัวนี้เขาทำมารองรับคู่กันนะครับ ถ้าแนะนำก็คือซื้อคู่ มันจะมีตัวช่องใส่ให้พอดีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาใส่กันดูนะครับผม ใส่ง่ายนะครับ มันจะมีตะขอให้เกี่ยว เราก็จะมีตัวแม่เหล็กเป็นเชือกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องร้อยสายไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วพอเรารู้เสร็จเราก็จะมีตัวแม่เหล็กเอาไว้เก็บสายออกมามันก็จะกลายเป็นแบบนี้ ตัวนี้น่าใช้มากนะครับผม เหมาะกับคนที่เริ่มต้นแล้วก็ไม่ชอบถือของพะรุงพะรังมาก ถ้าอยากสัมผัสตัวจริงก็ลองมาที่ Decathlon ของเราได้นะครับผมสำหรับวันนี้แนะนำแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม